ครับ พบกับผมนะครับ เก่งผู้ชนะสิบทิศนะครับ วันนี้มา present รถยนต์นะครับ ฟอร์ด Wildtrak หก speed นะครับ ออโต้นะครับ ตัวนี้ราคาเพิ่มนะครับ จากปีที่แล้วนะครับ เพิ่มมา หมื่นห้าพัน บาท จากปกติ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน เป็น อันนี้นะครับ เรามาแต่งกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าเดียวกับตัว Raptor นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวอักษรนะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ ไฟด้านหน้านะครับ สามจุดนะครับ เปลี่ยนกันชนหน้าให้ใหม่นะครับ ครับผม แล้วตัวนี้แต่งแต่งหล่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือแม็กจากเดิมนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ อันนี้ทำเป็นเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ นะครับ แม็กของโอซิสนะครับ มีขีบแดงนะครับ ตัวนี้นี่ล้อลบยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ลูกค้าเนี่ย อ่า request มาเลยก็คือเสริมปีกนกมาให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เลย ครับผม ก็ที่แต่งหลักๆก็เป็นล้อแม็กนะครับ แต่ในส่วนของ roll bar นะครับ ก็ยังเป็นของตัวของ Wildtrak อยู่แล้วนะครับ ซึ่งออกแบบมาโดยทางฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาให้เท่สุดนะครับ ก็คือสติกเกอร์ของ Raptor นะครับ ตัวนี้ผมดูแลให้เต็มที่เลยครับ จริงๆเรามีเราลูกค้าสามารถที่จะ request ออกแบบได้นะครับ เดี๋ยวผมนำเสนอแบบให้ดูหลายๆแบบนะครับ ครับผม แล้วก็มาด้านมาด้านท้ายนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของอ่าเวลาเราเปิดฝานะครับ มันจะมีลดในส่วนของน้ำหนักของฝาท้ายนะครับทำให้การใช้งานของฝาท้ายเนี่ยใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ลูกค้าอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ในส่วนของกระบะ Raptor นะครับโฉมใหม่นี้นะครับ จะมีบันไดนะครับ ด้านข้างนะครับทำให้ลูกค้าเหยียบขึ้นลงรถได้ง่ายขึ้นนะครับนะครับก็ฝากติดตามช่องของเก่งผู้ชนะสิบทิศนะครับ มีโปรดีๆแนะนำให้นะครับ ลูกค้าสนใจที่จะออกรถยนต์ป้ายแดงนะครับ หรือถ้ามีรถเก่าจะ turn นะครับ มาหาเก่งได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด หก โทรมานะครับ สวัสดีครับ